สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ ผมผู้ยอดครับเราอยู่กับตัว จี แอล General ในการวิเคราะห์ตัวกราฟทองคำนะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้ครับหลังจากที่ตลาดเนี่ยค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการ พิจารณาในเรื่องของตัวเลขต่างๆที่ทยอยออกมานะครับ โดยที่ทางเฟดก็ออกมาทางพาเวลก็แถลงการตั้งแต่เมื่อการ ลดอัตราดอกเบี้ยคราวที่แล้วนะครับบอกว่าจะค่อนข้างจะ พิจารณาอย่างรัดกุมนะครับที่จะใช้ในการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปลายเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งอาจจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งทำให้ตัวทองคำเนี่ยมีการลดตัวลงมาต่ำกว่าตัว สี่พัน ครับตอนนี้จะอยู่ที่บริเวณที่แนวรับนะครับอยู่ที่ สามเก้าสามศูนย์ นะครับแล้วก็จะมีแนวต้านโซนด้านบนซึ่งวิ่งเป็น sideway ที่ประมาณช่วง สี่ศูนย์สี่ห้า ถึง สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับตอนนี้จะมีจังหวะวิ่งเป็น sideway อยู่ในทาง frame day ในส่วนของตัว Trend Box นะครับใน time frame ย่อยก็จะมีแรง sell แรง buy สลับกันเข้ามานะครับโดยที่ตัว volume เนี่ยวิ่งออกด้านข้างไปครับ มาดูกรอบราคาในช่วงของ Time Frame เอช สี่ ครับ Time Frame เอช สี่ เห็นว่าเมื่อช่วงเช้านะครับราคาเนี่ยมีการ ดีดตัวขึ้นมาครับโดยที่พยายามจะกลับมายืนอยู่เหนือ Pivot ที่ สามเก้าห้าห้า แล้วก็กลับไปยืนอยู่เหนือ สี่พัน ให้ได้นะครับซึ่งก็หมายถึงว่าถ้ากลับไปยืนอยู่เหนือ สี่พัน หรือว่ากรอบกลางของบริเวณ เอช สี่ เนี่ยก็มีโอกาสให้ไปทดสอบบริเวณกรอบด้านบน สี่ศูนย์สี่ห้า ถึง สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับโดยที่มีเป้าหมายอยู่ที่ สี่ศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับแต่ว่าต้องยืนอยู่เหนือตัว อาร์ สอง หรือว่าตัวกรอบกลางให้ได้ก่อนซึ่งถ้ายืนไม่ได้เนี่ยเห็นว่าตอนนี้ ตัว Channel นะครับ Channel ตอนนี้กดลงอยู่นะฮะมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมานะครับที่บริเวณตัว เอส สาม นะครับ สามแปดเจ็ดแปด สามแปดแปดศูนย์ นะครับซึ่งดูได้ว่าวันนี้จะสามารถยืนอยู่ในตัว Pivot ได้หรือเปล่านะครับซึ่งเห็นได้ว่าตัว Volume เนี่ยก็มีวิ่งออกด้านข้างเหมือนตัว Time Frame Day นะครับที่มาหาจังหวะเข้าใน Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ Time Frame เอช หนึ่ง ตอนนี้ราคาลงมา test บริเวณด้วยกรอบล่างนะฮะที่บริเวณ เอส หนึ่ง สามเก้าสองหก สามเก้าสามศูนย์ นะครับดังนั้นราคาก็มีจังหวะดีดตัวขึ้นมานะครับที่ สามเก้าหกศูนย์ สามเก้าหกห้า นะครับโดยที่มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สามเก้าเจ็ดห้า สามเก้าแปดศูนย์ เป็นกรอบกลางของตัว เอช หนึ่ง นั่นเองแล้วก็ใกล้เคียงกับตัวเส้นกดของตัว Channel นะครับซึ่งถ้าผ่านไม่ได้มีจังหวะย่อลงมาแน่นอนนะครับถ้าเกิดขึ้นไปยืนอยู่ใน อาร์ หนึ่ง ได้ก็มีโอกาสที่จะไปตามเป้าเราก็คือ อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สาม ซึ่งเป้าขาขึ้นวันนี้จะอยู่ที่กรอบด้านบนนะครับ สี่ศูนย์สามศูนย์ นะครับในส่วนเป้าขาลงเนี่ยจะอยู่ที่เวนตัวโซนรับด้านล่างก็คือ สามแปดแปดศูนย์ นะครับซึ่งดูว่าตัวราคาเนี่ยจะหลุดหรือเปล่าซึ่งตอนนี้มีโอกาสที่จะวิ่งเป็น sideway อยู่ระหว่างบริเวณ เอส หนึ่ง แล้วก็ตัวกรอบกลางนะครับถ้าวิ่งไม่ผ่านก็จะวิ่งอยู่บริเวณกรอบแนวนี้ไปก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้เน้นจังหวะดู เล่นในกรอบแล้วก็ระยะสั้นๆจะดูแล้วปลอดภัยกว่านั่นหมายถึงว่า ถ้าเกิดราคาเข้าไป retest บริเวณตัวกรอบเอ่อ กรอบกลางของตัว เอช หนึ่ง นะครับบริเวณช่วง สามเก้าเจ็ดศูนย์ สามเก้าเจ็ดห้า บริเวณนี้ถ้าไม่ผ่านนะครับก็หาจังหวะย่อตัวแล้วก็ sell ลงมาเก็บบริเวณ pivot นะครับแล้วก็ดูแนว pivot บริเวณกลางที่แนว pivot ได้นะครับก็เน้น buy ขึ้นไปกับโซนบน pivot ลงมาก็เน้น sell กดลงมาด้านล่างแล้วก็ถ้ามีจังหวะ break out ไปก็ไปเก็บตามแผนเรา break out ล่างก็เก็บบริเวณ เอส สอง เอส สาม break out บนก็เก็บ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ไล่เป็นแบบนี้เล่นเป็นโซนๆไปนะเพราะว่าตัว จี แอล เนี่ย เราจะให้เป็นโซนๆแล้วก็มีตัวกรอบราคาอยู่แล้วนะครับก็จะมีกรอบบนกับล่างตอนนี้ราคาที่อยู่โซนกรอบล่างก็ เน้น buy ขึ้นไปนะครับถ้าผ่านกรอบกลางได้ก็เน้นเก็บที่กรอบบนต่อนะครับเน้นเป็นโซนๆไปแบบนี้จะปลอดภัยกว่าเพราะตอนนี้ Sto Volume นะครับในบริเวณ เอช หนึ่ง เนี่ยตัดขึ้นนะ Sto ตัดขึ้นมีตุ้มเขียวแล้วก็ Volume พลิกอยู่ฝั่งปลายนะครับแล้วก็ใครสนใจนะครับ Indicator ดีๆแบบนี้มีกรอบราคาแล้วก็มีแผนรูปแบบในการเล่นที่ค่อนข้างง่ายชนกรอบล่างไม่ผ่านก็เน้น buy ขึ้นไปนะครับแล้วก็เก็บตามแนว pivot แนวกรอบกลาง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ไล่เป็นโซนไปชนบนไม่ผ่านก็เน้น sell มาเก็บกรอบล่างแค่นี้เองก็ดูจังหวะค่อนข้างง่ายแล้วก็มีเทรนด์ว่าคอยบอกแนวโน้มชัดเจน Sto Volume ดูแนวสอดคล้องครับผม ใครที่สนใจก็คลิกคลิกที่หน้าโปรไฟล์ติดต่อแอดมินหรือแอดมาที่ แอท จี เอ็น ครับมีตัว at ตัว G ตัว N แล้วก็ ซี แอล ยู บี ครับนะครับเรามีพาเทรดตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงเย็นช่วงเย็นเราจะมีไลฟ์สดจนตลาดเปิดนะครับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงสี่ทุ่มสามชั่วโมงกันเต็มๆจันทร์ถึงพฤหัสวันศุกร์จะเจอกันช่วงสิบโมงถึงบ่ายสองวันเสาร์มีสอนสดสิบโมงถึงเที่ยง วันเสาร์นะครับผมสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับผมวันนี้สวัสดีครับ